ท่านผู้ชมครับมีข่าวดีจะมาบอกท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับ RD 251นะครับ RD 251หรือ BP 2019นะครับ ได้มีการ ทำการประโยชน์นะครับเป็น ชัดเจนในสวนทุเรียนนะครับสามารถเพิ่มผลผลิตในสวนทุเรียนได้ จาก สวนทุเรียนที่มีรายได้ ยกตัวอย่างนะครับ 800,000 บาท ได้มาเป็น 1,400,000 1,600,000 ก็เท่ากับว่า1เท่าตัวนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่มากสำหรับรายได้นะครับส่วนสาเหตุที่สร้างรายได้นั้นเกิดจากทุเรียนดกนะครับ RD 251นี้นะครับ ขวดจะเป็นลักษณะนี้ในตลาดนะครับ กรสุขเกษม .com นะครับก็มีข้อมูลเหล่านี้นะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สืบค้นดูได้นะครับ RD 251นะครับพอใช้หยอดโคนนะครับ1 cc นะครับต่อ1ต้นนะครับและการฉีด ที่ต้นนะครับเพื่อบำรุงใบ10 cc ต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่น ทุก7วันนะครับ หลังจากนั้น มีการออกดอกในช่วงออกดอกนะครับ ช่วงที่ ระยะออกดอก ระยะกักน้ำแล้วก็คาดโคนนะครับใช้ฉีดกิ่งนะครับ ฉีดบริเวณที่ ดอกจะออกนะครับ เพื่อเป็นการ ชักจูงดอกให้เกิดขึ้น และฉีดที่ดอก ไม่ฉีดที่ใบแล้วนะครับและหยุดหยอดโคน และ ฉีดผลที่ ทุกระยะนะครับจนกว่าจะสุกแก่ประมาณ10วัน นะครับ โปรโมชั่นครั้งนี้นะครับ มีโปรโมชั่นที่พิเศษนะครับช่วงน้ำท่วมนะครับ ซื้อ2ลังแถม1ลังนะครับติดต่อเข้ามานะครับ ID Line RD 2551นะครับ หรือเซฟเบอร์ 0863280914 นะครับ ไลน์ก็จะขึ้น นะครับ หรือเพจนะครับ Dr. Gon Sukkasem ก็ ติดต่อเข้ามานะครับ ทุเรียนต้นนี้ได้ปลูกนะครับ ให้ แม่ดูนะครับ ว่าต้นทุเรียนเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็ประมาณ2ปี นะครับ วิธีการตัดแต่ง เราก็ ไม่ตัดแต่งเลยตอนนั้น จะทำให้ทุเรียนโตช้านะครับ ในการตัดแต่งกิ่งแรก เราจะไว้ประมาณสัก 70 เซน ถึง 1 เมตรนะครับ กิ่ง2ก็จะห่างกันประมาณ 20 เซนนะครับ ส่วนกิ่งทุเรียนที่ แย่งนะครับ เราก็จะตัด แข่งกับยอดนะครับเราก็จะตัด ออกนะครับ ส่วนกิ่งด้านใน เราก็จะมีการเล็มนิดหน่อย นะครับ แขนงนะครับต้องให้ใบตันก่อนนะครับต้องให้ใบ แก่ก่อนจึงตัดนะครับ ถ้าเราไม่ตัดก็จะ ทำให้เป็นโรคได้ง่ายนะครับ ด้านตะวันออกนะครับจะต้องตัดให้โปร่งนิดนึงนะครับ ทำให้แสงลอดเข้าไปส่องถึงโคน นะครับถึงกิ่งได้นะครับ ส่วนกิ่งที่ เราจะ ตัดอีก เพิ่มเติมอีกนะครับเราก็จะ เอากิ่งคู่ขนานไว้นะครับกิ่งที่ ห้อยลงมาเราก็จะตัดทิ้งนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม กิ่ง ที่ห้อยลงมาก็จะถูกตัดทิ้งไป จะเหลือแต่กิ่งขนานนี้จะ เติบโตแล้วก็ให้ผลผลิตนะครับ ในส่วนที่ แน่นเกินไปเราก็ดูนะครับ พิจารณาดูว่าแน่นเกินไปเราก็ตัดทิ้งนะครับนี่นะครับ แสงก็จะส่อง ถึง กิ่งด้านใน ทำให้กิ่งด้านในเกิด ผลเกิดดอก ได้เพราะว่าถ้าแสงส่องไม่ ทะลุ ก็จะมีกิ่งแต่ด้านตะวันออกที่ออกลูก ให้ผลนะครับ ส่วน ในการตัดแต่งเราจะตัดแต่งทุก6 เดือนนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี ลักษณะที่สวยงาม เราจะเอาไว้ เราจะไม่เหลาให้เป็น กระจุกอยู่ด้านบนนะครับ เราจะเอาไว้ ด้านในเพื่อที่จะให้เกิดความหนาแน่นของใบ ใบจะมีหน้าที่สังเคราะห์แสงหาอาหารนะครับ ส่วนกิ่งที่ ด้านในเราก็ตัดทิ้งกิ่ง ที่เป็น กิ่งแขนงที่ เป็นใบจริงนะครับเราตัดทิ้งได้ แต่ถ้าเป็นใบอ่อนอยู่ นะครับเราเอาไว้ พอเขาหากินได้เป็นใบจริงได้ เต็มที่แล้วเราตัดแต่งนะครับ ทำให้ต้น ไม่สะสม โรคแมลง นะครับเห็นไหมครับ ท่านผู้ชม ลำต้นเนี่ยถ้า ไม่มีแสงเข้ามาส่องนะครับเขาก็จะเกิดโรครากเน่าโคนเน่าได้ นะครับ ส่วน ในความสำคัญในการตัดแต่งกิ่งนะครับมีความสำคัญมาก สำหรับ ทุเรียนต้นอื่นๆที่ไม่ได้ตัดแต่ง เขาก็จะ เติบโตมาเป็นนิ้วมือขึ้นมานะครับ จะไม่เป็นรูปทรงแบบนี้ ต้นนี้มีการตัดแต่งเพื่อเปรียบเทียบ นะครับ ถ้าทุเรียน2 ปี ต้น โตแข่งกันนะครับกิ่งเยอะแข่งยอดนะครับ พอเรามาตัด ตอนที่เขาโตแล้ว เขาก็จะเสียทรง จะเติบโตช้านะครับ นี้เราก็ดูคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมเมื่อก่อนนี้เป็นต้นกล้วยเขามา ขึ้นแซม นะครับเราโค่นต้นกล้วยกิ่งด้านในไม่มีเลย อันนี้เริ่มมีละนะครับ ต้นนี้ถือว่าเป็นทุเรียนหมอนทองที่ มีแนวโน้มหรือว่า มีสิทธิ์ที่จะออกลูกออกผลนะครับ ครับ RD 2551นะครับ ใช้ฉีดพ่นและหยอดโคนนะครับหยอดโคน1 cc ทุก15 วันนะครับ ต่อต้นนะครับจะผสมน้ำก็ได้นะครับ หรือไม่ผสมน้ำก็ได้นะครับ หยอดโคนง่ายๆนะครับ ใช้ เข้มข้นเลยก็ได้นะครับ1 ขวดจะได้500 ต้น นะครับหยอดทุก15 วัน นะครับลักษณะนี้ RD 251มีลักษณะสี เหลืองอำพันนะครับปลอดภัย ต่อร่างกายมนุษย์สามารถดมได้ถูกตาได้ นะครับ ช่วงนี้ช่วงน้ำท่วมมีการโปรโมชั่นนะครับซื้อ2ลังแถม1ลังติดต่อด่วนเลยนะครับ กระบวนการผลิตซับซ้อน มีจำนวนจำกัดนะครับกระบวนการผลิตผ่านพาสเจอไรส์ ผ่านความร้อนนะครับ ไม่ใช่จุลินทรีย์นะครับมีหน้าที่คล้ายฮอร์โมนและมีสารสำคัญ มีกรดอะมิโน19 ชนิดนะครับ หยอดไปแบบนี้ครับ1 ซีซี หรือจะใช้ป๊อกกี้ ผสมน้ำ1 ต่อ 1นะครับ แล้วก็ฉีดพ่น4 ครั้งจะเท่ากับ1 ซีซีทุก15 วันนะครับใบจะหนาขึ้นนะครับใบทุเรียนก็จะใหญ่ขึ้น นี่หยอดไปได้ประมาณ3 ครั้งแล้ว นะครับเมื่อก่อนทุเรียนไม่ได้ สมบูรณ์แบบนี้พอหยอดไปก็ทุก15 วันเราก็มาหยอดครั้งหนึ่งแต่ การฉีดพ่น ต้นนี้ไม่ได้มีการฉีดพ่นแต่ถ้าฉีดพ่นดีครับก็ทุก7 วัน 10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเราก็ฉีดพ่นทั่วนะครับ ในช่วงทำใบเราต้องฉีดพ่นที่ใบ ช่วงทำลูกเราฉีดที่กิ่งนะครับมีดอกแล้วเราฉีดที่ดอกมีลูกเราก็ฉีดที่ลูกจนกว่าจะถึงสุกแก่นะครับ ครับโปรโมชั่น RD 251 1 ขวด600 บาท 1 ลัง 7,200 บาท 2 ลัง 14,400 บาท แถม 1 ลังเท่ากับท่านได้ RD 251 ไปเป็นของแถมและมูลค่า 7,200 บาทนะครับ รีบติดต่อมาด่วนนะครับเพราะว่า โปรที่น้ำท่วมและดูแลลูกค้าเก่า ที่ ติดต่อกันมานานนะครับ บางรายก็5 ปีบางรายก็7 ปีนะครับ สร้างความพอใจให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะครับ มีคนรู้จัก ในกลุ่มทุเรียนภาคตะวันออก นะครับ ที่ระยองนะครับ จันทบุรีตราดและชุมพร นะครับเป็น สินค้ามาแรง เป็น organic 100% ทำให้ ทุเรียนทน โรคต้านทานแมลง ทำให้ทุเรียนดก และ มีคุณภาพ มีความหวานมัน มีสีสวยสีเหลืองผิวไม่มีเพี้ย แป้ง ไม่มี ราเขม่าดำ ผิวสวยนะครับภู5ภูเต็มนะครับ และที่สำคัญคือ ผลที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนรองเท้านะครับ เหมือนรองเท้าบูทก็ฉีดพ่นเขาก็จะกลับเข้ามาเป็นลูกที่สมบูรณ์ได้ ไม่ผิดหวังครับ RD 251นะครับ ได้ ใช้ไว้ในสวนนะครับช่วงนี้ จะรีบ ติดต่อเข้ามานะครับเพื่อเป็นการ ลดต้นทุนของท่านนะครับ RD ใช้ RD 251ร่วมกับผลิตภัณฑ์ทุกชนิดได้หมดไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเคมีหรือเป็นผลิตภัณฑ์เป็นจุลินทรีย์หรือ สารอินทรีย์นะครับใช้ร่วมกันได้ทุกอย่างนะครับ ไม่เป็นปรปักษ์หรือเป็นทำลด ประสิทธิภาพสารอื่นนะครับสามารถช่วยได้ ในสวนของท่านเพื่อลดต้นทุน บางสวนใช้ ยา10 ตัวหรือว่า10 กว่าตัว ใช้ RD 251ท่านจะเหลือประมาณสัก3ตัว นั่นคือการลดต้นทุนในการฉีดบางสวนอาจจะใช้ถึง 20,000 ถึง 40,000 บาทในการฉีดยาครั้งหนึ่งแต่ถ้าใช้ RD 251ท่านอาจจะเหลือแค่ 5,000 6,000 บาทเพราะว่า หลังจากใช้ทุเรียน งอกงามบำรุงได้ดีไม่มีโรคแมลงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สารอื่นเข้าไปด้วยนะครับ นี่คือการลดต้นทุนส่วนการดูแลสิ่งแวดล้อมนั้น RD251 ทำให้ ต้นพืชอื่นแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆไม่ว่าสัตว์น้ำสัตว์บกอะไรต่างๆจะไม่เป็นอันตรายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับท่านอาจจะสงสัยว่า หลังจากฉีด RD แล้วฝนตกจะเป็นอย่างไรนะครับ ฉีดไปแล้วประมาณ20นาที30นาทีได้ผลแล้วครับ ไม่ว่าฝนจะตกมากน้อย ยังได้ผลให้ประสิทธิภาพเหมือนเดิมเพราะเขามีโมเลกุลที่เล็กเขาทำงานไปเรียบร้อยแล้วครับ RD251 ช่วยให้ เพิ่มออกซิเจนในน้ำเพิ่มออกซิเจนในดินทำให้จุลินทรีย์แตกตัวมีเพิ่มจำนวนเยอะทำให้ดินมีชีวิตขึ้น RD251 จำเป็นที่จะต้องฉีดหลังฝนตกเพราะว่าฝนเป็นกรดคาร์บอนิก จะช่วยลด ความเป็นกรดทำให้ต้นไม้กลับมามีภูมิต้านทานโรคและแมลงได้แต่ถ้าไม่ได้ฉีด ชาวสวนรู้ดีว่าหลังจากฝนตก จะมีแมลงเข้าแล้วเป็นโรค เนื่องจากภูมิของใบ มีระดับต่ำ ขึ้นจาก กรดคาร์บอนิกที่ไปมีปฏิกิริยา ในสารเคลือบสารป้องกันที่ผิวใบ เพิ่มรายได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทำให้เกษตรกร ลดต้นทุนสุขภาพดีครับติดต่อ RD251 ID Line RD251 R เล็ก D เล็กหรือเว็บไซต์ Dr. Gon Sukkasem นะครับ ก็พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ก็จะขึ้นมานะครับ ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับสำหรับวันนี้ขอให้เกษตรกรทุกท่านประสบความสำเร็จทุกท่านทุกสวนสวัสดีครับ